อ่ะสวัสดีครับ วันนี้มา เอา ไอซีออดิโอ นะครับ iPhone 7 Plus นะครับ มีกาวนะครับ ก็คือ ตอนนี้คือเครื่องมันเป็นอาการลำโพงเทานะครับ ก็คือ Audio มันน่าจะ crack แหละนะ แล้วก็ NAND เสียด้วย ไอ้เรื่อง NAND เราเปลี่ยนแล้ว พอเปลี่ยนเสร็จคือเครื่องเปิดติด เครื่องมา อาการเปิดไม่ติดนะครับ Error 9 ทีนี้พอทำติดปุ๊บก็เจอเอฟเฟกต์ต่อนะครับ ก็คือ ลำโพงเทา อ่ะมา หาลวดซับ ผมมีลวดซับขาประจำผมอยู่ ที่ผมอมตะกั่วไปแล้ว ตั้งหัวแรง แม็กสุดเลยครับ 450 ก็ ตัวงัดอยู่ไหนวะ ไปไหนแล้ววะ อ๋อมันใหญ่เห็นนะ มันใหญ่ไปหน่อยตัดออกหน่อย ถ้า มันใหญ่กว่าตัวมันเดี๋ยวใหญ่กว่าตัวออดิโอเดี๋ยวมันจะไปเบียดเอาซีเข้า ให้มันอยู่พอดีพอดีตัว แล้วก็หัวแรง 450 แม็กสุดได้เท่าไหร่ จัดไปเลยครับ ปั๊บ เข้าจากมุม ค่อยๆบิด อย่ารีบอย่ารีบงัดนะรีบงัดปิ้นขาดนะ ผมรู้สึกแหละว่ามันค่อยๆขึ้นแต่ว่าคือผมไม่ได้รีบงัดอ่ะ มาทางนี้บ้าง ให้มันค่อยๆขึ้นทีละข้าง คือ ขา Audio เนี่ยกาวมันจะเยอะมากนะครับ อย่างเหนียว มันค่อยๆออกอยู่นะ พอมันมีความรู้สึกว่ามันกำลังจะลอยก็ ปั่นเลยครับ จบข่าว เนี่ย อันนี้คือมันไม่ขาดนะครับ ไอ้ที่หลุดเนี่ยคือ ขาของ IC เรียบร้อย เดี๋ยวเคลียร์กาวหน่อย <coughs> ตะกั่วที่อยู่ใต้เม็ด Audio นี่ผมบอกเลยว่าเอาออกยากนะครับ จะเอาออกให้ง่ายคือเราต้องเปลี่ยนตะกั่ว อย่างนี้ผมเอาตะกั่วเงิน190องศานะครับ มาให้มันมาเกาะที่ปลายหัวแรง แล้วก็ดูดออกมา เทคนิคไม่มีอะไรมากนะครับ อย่ารีบงัดเท่านั้นเอง ปล่อยให้พอความร้อน พอเราเอา ใบงัดอะ ไปสอดด้านใต้ไว้เราจะมีความรู้สึกเองอะว่าคือมันกำลังค่อยๆเด้งขึ้น ฉะนั้นเราก็คืออย่างงัดเราแค่ ออกแรงบอกว่าเหมือนพยายามจะช้อนมันนะเดี๋ยวมันก็จะพยายามจะเด้งขึ้นเองอะ จุดประสงค์คือต้องการแค่ ดูดตะกั่วเดิมออกมาให้ได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนตะกั่ว โอเคเรียบร้อย ก็คือดึงเศษอะไรออกมาหมดแล้ว แล้วก็ทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดตอนนี้ผมมีน้ำยาตัวใหม่แล้ว มนคลีนเนอร์นะครับนี่เราวางผ้าเช็ดจอลงไป เอามนคลีนเนอร์ฉีดมา มันจะดูดสิ่งสกปรกขึ้นมา auto เลย มันจะมีปฏิกิริยากับคราบฟลักซ์กับคราบออกไซด์นะครับ ปั๊บ เนี่ยสะอาดเกือบหมดจด ทีนี้เราก็แค่เก็บกาวนะครับ หลุดไปขานึงแล้วแต่ขานั้นมันไม่ได้ใช้ ที่เหลือก็แค่เก็บกาวแล้วก็ เปลี่ยน IC เข้าไปแล้วเท่านั้นเองนะครับ ก็ฝากเทคนิคเล็กๆน้อยๆไว้แล้วกันนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ แค่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ Channel ผมให้คลิปผมแค่นี้ก็ขอบพระคุณมากแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม